สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับเป็นการขุดหลุมเสานะครับนะเพื่อที่จะเท footing นะเท footing ทำยังไงผูกเหล็กยังไงนะครับนะ ตามผมมาเลยครับ ครับมาถึงงานตีผังแล้วนะครับนะ ก็ตีผังโดยช่างพรนะครับนะ ก็วัดความห่างของเสานะครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนะ ทุกทีเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับนะตีไม้เป็นช่องๆอย่างเงี้ยนะครับ ทุกทีจะเห็นว่าตีคาดไม้ยาวเลย หรือว่าตีโครงเหล็กนะครับ ยาวนะตามช่างทั่วๆไปนะครับนะแต่นี่แกตีเป็นช่องเป็นช่องเอาไว้นะ ตรงนี้เนี่ยไม้เนี่ยวัดระดับน้ำแล้วนะครับ เช็คระดับน้ำแล้วนะ เช็คระดับน้ำเท่ากับตัวนอนนะครับ ลูกตัวนอนนะไม้ตัวนอนนะครับ ทีนี้ก็มาวัดความห่างของเสานะครับนะเพื่อที่จะขึงเชือกนะครับ นะตรงนี้แกจะแก้ไขนิดนึงนะมันพอดีมันไม่พอดีนะครับ คือพอดีผมทำบ้านตอนหน้าฝนนะครับ ก็เลยเลอะเทอะเละเทะนิดหน่อยนะครับนะพอมันหยุดฝนมันหยุดให้ 2-3 วันนะครับ ก็ต้องรีบทำเลยนะ
วัดมา
เพราะว่ามันพร้อมจะตกได้ทุกเมื่อนะครับ
มาจากด้านในเข้าด้านใน
ถ้าตกมาแล้วดินมันจะเละ นะไม่เป็นอันทำอะไรกันเลยแล้วครับ นะตีความห่างของเสานะครับนะ เสาที่จะตั้งนะครับ คราวนี้ก็เอาทรายนะครับเอาทรายลงก่อนนะรองพื้นนะครับ เพื่อปรับระดับนะฮะ เสาที่ใช้นะครับเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับนะเสาหน้า5นะครับ มีเทคนิคอีกอย่างนะครับนะเวลาผสมปูนนะครับนะผมได้มาจากแกนะครับ ก็คือเขาผสมทรายกับน้ำ แล้วก็ ปูนก่อนนะครับนะเสร็จแล้วค่อยๆเติมหินเข้าไปนะครับ เติมหินข้างๆไว้นะ เสร็จแล้วค่อยๆเขี่ย หินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะไม่คนทีเดียวนะครับนะ ผมว่าถ้าคนทีเดียวนี่มีอ้วกนะครับ ถามแกว่าทำไมไม่ใช้เครื่องผสมนะ เครื่องผสมปูนนะครับนะ แกบอกขี้เกียจล้าง <laughs> จบเลยครับ <laughs> ขี้เกียจล้างนะ เพราะว่าใช้ทีล้างกันอ้วกนะ แล้วก็อย่างแกจ้างแรงงานมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เหล็กพุตติ้งไปเลยนะครับนะ เทพื้นให้ได้ระดับก่อนนะครับนะ สักระดับหนึ่งแล้วก็ใส่เหล็กพุตติ้งแล้วก็เททับลงไปท็อปปิ้งอีกทีนะครับ ปูนที่ใช้นะครับนะ เป็นปูนพอร์ตแลนด์นะครับ ปูนตาช้างนะครับนะ ไอ้เจ้าปูนพอร์ตแลนด์เนี่ยมันดีอย่างนะครับนะ มันเซ็ตตัวเร็วนะครับ แค่ประมาณครึ่งวันก็เซ็ตตัวแล้วครับนะ ถ้ามันเซ็ตตัวแล้วเนี่ย จะแช่น้ำหรือจะอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วครับนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ปูนพอร์ตแลนด์เนี่ยเป็นปูนใช้ทำโครงสร้างนะครับนะ โครงสร้างหลัก พวกตอหม้อ พวกคาน พวกอะไรพวกนี้นะครับนะ ผมใช้ตัวนี้หมดเลยนะครับ ของ SCG เขานะ แล้วก็เทจนครบได้ระดับนะครับนะ แต่ละต้นจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ครับนะ ก็ประมาณสัก 15-20 เซนนะครับ ประมาณเอานะครับ นะ ก็วัดระยะนะครับ วัดระยะจากเชือกที่ขึงไว้นะครับ นะ ก็เสร็จไปแล้วนะครับนะสำหรับการเตรียมหลุมเสานะครับ